สวัสดีค่ะ รถกระบะบ้านๆนะคะ ขับขี่วิ่งได้ใช้งานได้ค่ะ สบายๆนะคะ ราคาเบาๆค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถ ISUZU D-MAX ปี ศูนย์สาม เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี สีสันดูดีค่ะ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามอายุและกาลเวลาค่ะทุกท่าน เป็นรถกระบะมือสองตามสภาพนะคะ คัสซีสวยไม่ผุไม่ดามค่ะ ล้อเดิมโรงงานด้วย เอาไปขับกันแดดกันฝน เอาไปประกอบอาชีพไปวิ่งบรรทุกการขนของอะไรได้หมดเลยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดชัยภูมิค่ะ สนใจทักคุยสอบถามหรือนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดกันล่วงหน้านะคะ และไปดูตัวรถด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ดังนั้นสนใจแนะนำให้นัดดูรถด้วยตนเองดีที่สุด สวัสดีค่ะ